สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วครับ ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ ที่เก่าเวลาเดิมนะครับเอ็มคนเดิมเหมือนเดิมครับวันนี้ นะครับ แต่เพิ่มเติมก็คือ นะครับรถคันใหม่รถบ้านสวยๆมาใหม่นะครับสภาพดีมากนะครับเรามีการเก็บงานให้ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ สีเดิมนะฮะเจ้าของเดียว วันนี้พบกับ MAZDA2 1.5 MAX Sport นะครับ Hatchback นะครับ ปี 2012 นะครับ ปี 2012 ผมบอกราคาเลยตัวนี้ 269,000 บาทนะครับ 269,000 บาทนะครับถ้าจะจัดไฟแนนซ์ผ่อนเบาๆครับ 5,000 ต้นๆ 5,000 นิดๆนะครับ คันนี้เกียร์ออโต้ครับ เครื่องเบนซินนะครับ ไมล์แสนกว่านะ รถใช้งานปกตินะครับ รถ 10 รถ 8 ปี 9 ปีนะเป็นเรื่องปกติฮะ ใช้งานปกตินะครับสำคัญคือไมล์แท้ไม่กอไมล์นะครับ ตัวนี้เนาะไมล์140,000นิดๆนะครับ รถสวยสภาพเดิมฮะ เจ้าของเดียวเจ้าของเดียวนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ กุญแจสำรองครบนะครับ มีเล่มพร้อมโอน มีเล่มพร้อมโอนนะครับ ท่านที่ตัดสดซื้อสดนะครับ ไม่ต้องบวก VAT นะครับ 7%ไม่บวก VAT 7%นะครับ ซื้อสดเนาะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะฮะ ท่านที่กำลังมองหารถอย่าเพิ่งตัดสินใจจองที่ไหนนะครับ ถ้ายังไม่ได้ มาดูรถกับเรานะครับ คันนี้สวยฮะ คันนี้สวยสีขาวนะครับ สี เดิมๆทั้งคันเนาะ เดิมๆทั้งคันน็อตไม่ขยับ สีขาวหรูฮะ สีที่แบบ ใสๆขาวๆนะซื่อๆนะครับ คันนี้เนาะ นะครับ เรามีบริการนะฮะ บริการนะครับ รับรองไม่ผิดหวังเนาะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถขอรูปนะครับ หรือส่งขอคลิปไปดูก่อนได้นะครับ เรามีบริการถ้าไม่สะดวกนะฮะ เดินทางมาเรามีบริการเซ็นสัญญานอกสถานที่นะครับ นอกสถานที่ในจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับ ส่งมอบแล้วพร้อมส่งมอบด้วยรถเทรลเลอร์นะครับ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับ เก็บงานทุกคันนะครับ เก็บงานให้ทุกคันนะ สวยเนียบเหมือนป้ายแดงนะครับ
Tick tock, stop.
ราคาเน้นขายออกง่ายนะฮะเน้นขายไวเน้นขายไวฮะราคาเน้นขายไวกำไรนิดหน่อยนะครับ นะ สวยครับสวยสวยพนักงานบริษัท นะครับพนักงานบริษัท นะ เจ้าของธุรกิจส่วนตัวค้าขายรับจ้างรับเงินสด ซื้อได้ทุกอาชีพนะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับรถบ้านแท้ๆนะไม่ใช่ รถประมูลมานะฮะน้ำท่วมจมหนักไม่มีรับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับซื้อสดพร้อมโอนนะฮะไม่บวกแว็ก 7% นะครับ ทะเบียนต่างจังหวัดซื้อได้นะครับเงินเดือนเริ่มต้นที่ 9,000 บาทมีประกันสังคมผ่านง่ายนะครับรับเงินสดไม่มีประกันสังคมซื้อได้นะครับ ติดเครดิตบูโรซื้อได้แต่เป็นไปตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับสัญญาไม่ผ่านคืนเงินทันทีนะครับรถนี้สวยฮะ Mazda 2 คันนี้เนี่ยถ้าสาย Mazda จะรู้ว่ามันจะสไตล์แบบแอบซิ่งนิดๆอะไรเงี้ยเรียบหรูแต่ซิ่งนิดๆนะฮะเหยียบเป็นพุ่งเหยียบเป็นพุ่งเลยนะครับแล้ว Mazda 2 นี้คนใช้กันเยอะรถนิยมรถตลาดนะครับราคาเบาๆ 269,000 บาทนะครับท่านที่สนใจสามารถติดต่อตามช่องทางต่างๆหรือเบอร์โทรที่ผมให้ไว้เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้รถอยู่ไม่อยู่ชอบรถไหนหรือท่านที่สนใจนะฮะมองหารถรุ่นไหนรุ่นสีปีงบประมาณซื้อสดซื้อผ่อนต้องการด่วนแค่ไหนทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับปรึกษาเอกสารในการออกรถฟรีนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะรถสวยสภาพใหม่สภาพป้ายแดงนะฮะเจ้าของเดิมเนาะฝากไว้ครับท่านที่กำลังมองหานะครับรถ ดีรถสวยรถบ้านนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับ ไปเดินทางต่างๆเนาะทุกวันนี้ก็เป็นปัจจัยที่จำเป็นนะเพราะว่าที่จำเป็นนะครับรถนะครับก็ นะครับฝากไว้ด้วยครับผมแล้วเจอกันคันต่อไปนะครับสวัสดีครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับผม